สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับร้านเบนซ์ออดิโอนะครับที่ติดตามรับชมทางแฟนเพจนะครับหรือว่าทางช่อง YouTube นะครับผมวันนี้คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับเครื่องปั่นไฟเดนโยนะครับตัวนี้เป็นรุ่น สี่สิบห้า เอส พี นะครับผมนะครับเป็นเครื่องยนต์ฮีโน่นะครับสี่สูบนะครับ อ่า หนึ่งพันห้าร้อย รอบนะครับผมอยู่ ระบบไฟสามร้อยแปดสิบโวลต์นะครับท็อปทับสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับก็คือใส่ได้ทั้งสองแบบนะครับเนาะนะครับเครื่องนี้นะครับผมผ่านการใช้งานมาแล้ว ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ชั่วโมงนะครับผมนะครับถือว่ายังใหม่แล้วก็ยังสดนะครับผมนะครับสวยๆเลยนะครับตัวนี้เป็น Made in Japan นะครับนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นแท้นะครับผมนะครับยังบ่ทันเคยผ่านการใช้งานในประเทศไทยนะครับผมนะครับตัวนี้ทางร้านก็เอามาเก็บนะครับรายละเอียดงานนะครับผมเก็บงานเก็บเฮ็ดสีให้มันสวยนะครับผมเฮ็ดสีสันให้มันสวยงามนะครับพวกเกนะครับวัดความต่างๆนะครับวัดน้ำมันวัดรอบวัดความร้อนต่างๆนะครับใส่ได้เบิดนะครับผมนะครับพวกนี้ครับใส่ได้เบิดเลยนะครับผมนะครับเครื่องสวยนะครับเครื่องสวยพร้อมใส่ มาเบิ่งทางนี้ครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดต่อไฟครับนี่ครับจุดต่อไฟนะครับไฟก็จะเป็นระบบสามเฟสสามร้อยแปดสิบโวลต์ได้นะครับหรือว่าจะเป็นสามเฟสแบบสองร้อยยี่สิบโวลต์ก็ได้นะครับผมนะครับ เบิ่งทางนี้ครับนี่ครับแบตเตอรี่นะครับผมเปลี่ยนให้ไหมนะครับแบตเตอรี่ก็เปลี่ยนใหม่นะครับแบตเตอรี่สองลูกนะครับฝั่งปุ่นลูกหนึ่งฝั่งนี้ลูกหนึ่งนะครับเป็นระบบไฟยี่สิบสี่โวลต์นะครับแบตเตอรี่นะครับ นี่ครับเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เดิมๆนะครับบ่เคยแกะบ่เคยซ่อมบ่เคยแกะบ่เคยซ่อมเลยนะครับหม้อน้ำ น้ำมันเครื่องของเหลวต่างๆนะครับเช็คให้ไม่เบิดนะครับผมถังน้ำมันนี่ครับล้างให้ไม่เบิดครับพร้อมใส่ครับผมพร้อมใส่แล้วนะครับผู้ใดซื้อไปตัวนี้ก็คือเอาไปใส่งานได้เลยนะครับบ่ต้องซื้อไปซ่อมบ่ได้ซื้อไปหยังนะครับเครื่องมีสินอ่าเครื่องเดียวขายเนี่ยครับมีประกัน ทางร้านให้นะครับมีประกันทางร้านให้นะครับผู้ใดซื้อไปบ่ต้องย้านว่า ซื้อไปแล้วมันจะพังบ่มันยังหยังบ่ครับผมนะครับรับประกันให้ยาวๆเลยนะครับผมนะครับถ้าซื้อไปแล้วบ่ถือใจนะครับเอามาขายคืนก็ได้นะครับรับซื้อคืนคือเก่านะครับ นี่ครับอันนี้คือความจริงใจบริการหลังการขายของร้านเฮาประมาณนี้ครับผมนะครับ เครื่องสวยครับเครื่องสวยงามมากเลยนะครับนี่ครับได ไดก็เป็นไดเดนยูครับรุ่นตะขอนี่ครับเป็นหูตะขอของเดนยูแท้ นี่ครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะมาสตาร์ทให้ฟังเสียงเบิ้งนะครับสำหรับคาโตนะครับเครื่องนี้นะครับคาโตเครื่องนี้ก็ขายอยู่ สองแสนสองหมื่นห้าพันบาทนะครับผมสองแสนสองหมื่นห้าพันบาทนะครับเดี๋ยว ส่งได้ทั่วประเทศนะครับส่งได้ทั่วประเทศลูกค้าอยู่ อ่าบ่ว่าสิอยู่จังหวัดใดนะครับบ่สะดวกเดินทางมารับนะครับผมนะครับทางร้านเขามีบริการจัดส่งแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเด้อนะครับสำหรับเครื่องปั่นไฟนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาสตาร์ทให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับ สตาร์ทนะครับอันนี้ก็คือเครื่องพร้อมใส่พร้อมทำงานแล้วนะครับก็จะทำงานอยู่ประมาณนี้นะครับรอบอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบนะครับผมนี่ครับชั่วโมงการทำงาน อันนี้เป็นเกจวัดน้ำมันนะครับอันนี้วัดความร้อน วัดความร้อนนะครับวัดความร้อนน้ำความร้อนน้ำมันเครื่องนะครับ แบตเตอรี่ นะครับ อันนี้วัดโวลต์นะครับ วัดแอมป์อันนี้วัดเฮิร์ตนะครับหาที่สองเฮิร์ต อันนี้เป็น พี วี อาร์ ปรับโวลต์นะครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ยังไม่ทันเคยสอบนะครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นคันเร่งเครื่องนะครับคันเร่งเครื่องเดินเบานะครับ เดินเบาอยู่ประมาณนี้เลย แต่ว่าถ้าเขาจะใส่งานเราก็เร่งอันนี้ขึ้นมาปุ๊บครับ ประมาณนี้ครับผมนะครับ สวยงามครับผมเบอร์โทรศัพท์นี้นะครับติดต่อศูนย์แปดสามนะครับสามสี่สามนะครับสองเจ็ดสามเจ็ดนะครับร้านเบนซ์ออดิโอสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดนะครับจำหน่ายแล้วก็ให้เช่าเครื่องปั่นไฟฟ้านะครับผม อ่ะดับนะครับผม แบบนี้เลยนะครับ เครื่องสวยพร้อมใช้งานนะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผมร้านเบนซ์ออดิโอนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมินะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม นะครับเครื่องปั่นไฟเขาก็มีหลายรุ่นหลายขนาดนะครับผมนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับ มีให้เลือกหลายรุ่นหลายขนาดนะครับผมนี่ครับจำหน่ายแล้วก็ให้เช่านะครับทั้งรายวันแล้วก็รายเดือนนะครับผมผู้ใดอยากจะเซาไปหนางานก่อสร้างใส่งานต่างๆนะครับผมอยากเป็นเดือนอยากเป็นมือนะครับหรือว่าจะไปเซาไปออกเถียงออกหยังอยู่กลางทงไฮทงนานะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ราคานะครับห้าร้อยบาทนะครับต่อวันนะครับผมถึง วันละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สนใจแบบใดก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันแล้วกันนะครับผมนะครับผู้ใดรับชมคลิปนี้แล้วเบิ่งจบแล้วนะครับ ฝากคน กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เนี่ยนะครับเด้อนะครับจบพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ